สวัสดีครับคลิปนี้จะมาพูดถึงแนวทางการทำ PA เพื่อคงวิทยฐานะสำหรับครูตามหลัก,กเกณฑ์ว9เาทับ2564ซึ่งมีครูและบุคลากรทางการศึกษาได้สอบถามมาว่าครูหรือพอใกล้กเกษียณจะต้องทำ PA หรือไม่ครูไม่ทำผลงานต่อจะทำอย่างไรนะครับ คลิปนี้มีคำทธิบายครับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการกศาึกษาตำแหน่งครูมีหลักเกณฑ์และวิธีการดังนี้ข้าราชการครูทุกคนต้องทําข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ performance agreement (PA) กับผู้โดยการสถานศาึกษาเป็นประจำทุกปีงบประมาณคำว่า งบประมาณก็คือรอบการดะเมินนั่นเองรอบการระเมิน PA นั้นเท่ากับรอบรอบปีงบประมาณคือเริ่ม1ตุลาถึง30กันยาของปีถัดไปอันนี้คือรอบการระเมินของว .9 ซึ่งต่างจากว .21 ว .21 รอบการดะเมนนินนั้นจะนับเป็นปีการศึกษาคือ16พฤษภาคมถึง15พฤษภาคมของปีถัดไปการนำผลการดะเมิน PA ในแต่ละรอบการดะเมินไปใช้ดังนี้1 ใช้เป็นองค์ประกอบในการพิจนารณาเรื่องเงินเดือน 2. ใช้เป็นผลการระเมินคงวิทยาฐานะ 3. ใช้เป็นคุณสมบัติในการขอมีหรือเรื่องวิทยาฐานะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตรงหลักเกณฑ์ตรงนี้ก็สามารถตอบคําถามไม่ีได้คือไม่ว่าครูจะใกล้กเกษียณหรือไม่ทําผลงานต่อคำว่าไม่ทําผลงานคือไม่ขอมีหรือเรื่องวิทยาฐานะนั่นเองก็ต้องทํา ทีหรือข้อตกลงในการพัฒนางานทุกปีจนกเกษียณอายุราชการนะฮะซึ่งผลการประเมินนั้นจะใช้อย่างหนึ่งคือใช้เป็นองค์ประกอบในการพิจนารณาเรื่องเงินเดือนอด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับครูที่ใกล้เกษียณหรือไม่ทําผลงานต่อก็ต้องทําข้อตกลงในการพัฒนางานเพื่อ ใช้เป็นองค์ประกรอบในการพิจารณาเรื่องเงินเดือนและที่สําคัญคือเพื่อนําผลการประเมินนะครับในการคงวิทยฐานะอย่างเช่นครูกอไก่ปัจจุบันนี้อายุ50ปีวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษหรือครูเชี่ยวชาญอย่างเงี้ยนะครับไม่ทำผลงานต่อแล้วก็ต้องทำข้อตกลงเบนเดือนเหมือนเดิมน,นะครับก็ต้องประเมิน PA เหมือนเดิมจนกว่า คร,ครูท่านนั้นจะ,กะเกษียณน,นะครับเพราะฉะนั้นต่อคาถามในประเด็นเรื่องครูใรกลร้เกษียณจะทําอย่างไรครูไม่ทํพผลงานต่อจะทําอย่างไรได้และนะครับก็คือต้องทําข้อตกลงในการพัฒนานทุกปีงบประมาณน,นะครับกับพออของเรานั่นเองการส่งผลงานนะครับตามหลักเกณฑ์ว9นั้นนะครับจะส่งอยู่สส่วนส่วนที่1ก็คือ การทําข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตําแหน่งและวิทยาฐานะนั่นเองในส่วนที่2ก็คือนะการขอประเมิน3ด้านซึ่งถ้าเราไม่ทําผลงานต่อนะครับก็ต้องก็ไม่ทําในส่วนนี้เราจะทําแค่ส่วนนี้นะครับก็คือทําข้อตกลงในการพัฒนางานเพื่อ คงวิทยาฐานะและเลื่อนเงินเดือนเท่านั้นส่วนที่สองไม่ต้องทำนะครับสำหรับครูที่ไม่ขอทำผลงานต่อหรือไม่ขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะอีกแล้วฉันพอแค่นี้ฉันครูคอสี่แล้วไม่ทำคอสห้าแล้วฉันครูคอส3ามไม่ทำคอส,สแล้วจะใกล้กเกษียณแล้วนะครับแต่ต้องทำข้อตกลงในการพัฒนางานทุกปีงบประมาณจนกว่าท่านกเกษียณน,นะครับ คำว่าข้อตกลงในการพัฒนาง,งานนั้นจะประกอบด้วยสส่วนส่วนที่1ก็คือข้อตกลงในการพัฒนาง,งานตามมาตรฐานตำแหน่งปฏิบัติงานตามตำแหน่งและมีพลงานตามที่กกสอกำหนดผลการปฏิบัติงานประกอบด้วย3ด้าน15ตัวชี้วัดก็คือด้านการจัดก,การเรียนรู้นะครับแตัวชี้วัดด้านสนับสนุนการจัดก,การเรียนรู้4ตัวชี้วัดด้านพัฒนาตัวเองและวิชาชีพ3ตัวชี้วัดรวมเป็น15ตัวชี้วัดในส่วนที่2 นะครับเขาเรียกว่าประเด็นท้าทายนะครับก็คือข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนประเด็นท้าทายต้องไม่ต่ำกว่าระดับตําแหน่งที่ดํารงอยู่ยกตัวอย่างเช่นผมครูค้สามสสประเด็นท้าทายก็ต้องอยู่ในระดับครูค้สามสสคือจานวนการพิเศษ,ษนะครับมาดูรายละเลอียดเรื่องการเขียนข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับข้อตกลง,งในการพัฒนางาน หรือ performance a r e e m e n t หมายความว่าข้อตกลงที่ครูได้เสนอต่อผู้อำนวยการสถานศาึกษาเพื่อแสดงเจตจำนงว่าในรอบการดำเนินจะพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างไรเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชาคุณลักษณะอนันเปงประสงค์และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรให้สูงขึ้นโดยสะท้อนให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังของตำแหน่งและวิทยาฐานะ ที่ดำรงอยู่และสอดคล้องกับเป้าหมายและบริบทสถานศึกษานโยบายส่วนราชการและกระทรวงสาิติการโดยผู้ในการสถานศาึกษาให้ได้เห็นชอบให้เป็นข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับอันนี้คือารายละเอียดความหมายของข้อตกลงในการพัฒนางานที่เราจะเขียนนะครับหรือทําข้อตกลงระหว่างครูกับเพาะอ,อของเราในโรงเรียนนะครับการเขียนก็คือ ให้สะท้อนให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังของตําแหน่งและวิทยาฐานะที่ดํารงอยู่สอดคล้องกับเป้าหมายและบทของสถานศ,าศ,าศาึกษาเพราะฉะนั้นแล้ว PA แต่และคนก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละโรงเรียนขนาดโรงเรียนต่างกันก็จะไม่เหมือนกันเพราะขึ้นอยู่กับบริบทเป้าหมายของสถานศาึกษาตัวอย่างเช่นครูกอไก่ดารงตําแหน่งปัจจุบันคือข้อสามน,นะครับการเขียนข้อตกลงก็คือให้ แสดงเห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังตา,ตามตำแหน่งตำแหน่งครูนะครับวิทยาฐานข้อทศสคือริเริ่มพัฒนาถ้าปัจจุบันะระดงตำแหน่งครูข้อที่ก็ต้องเขียนระดับนี้ครับก็คือคิดค้นและปรับเปลี่ยนกรณีย้ายโรงเรียนระหว่างปีงอมานให้จัดทาข้อตกลงในการพัฒนากานกับพอคนใหม่และไปประเมินที่โรงเรียนใหม่ได้เลยนะครับโรงเรียนเก่าก็ทิ้งไปอันนี้คือข้อตกลงในการพัฒนางานสําหรับครู นะครับที่จะคงวิทยาฐานะคือไม่ทําผลงานต่อแล้วจะใกล้กับเสียณแล้วนะครับพอแค่นี้ก็ต้องทํา PA เหมือนเดิมครับอันนี้คือนะครับรอบ PA แต่ละปีงบประมาณน,นะครับก็จะเริ่ม1ตุลาถึง30กันยาของปีถัดไปอันนี้คือ PA 1หนึ่งรอบนะครับอ่าใช้เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินเรื่องเันเดือนได้เลยนะครับ เราไม่ทำนะครับเราคงยานะนะครับแต่ถ้าท่านไหนทำก็ต้องผ่าน PA ครบ3รอบใช้เป็นคุณสัติในการขอมีหรือเรื่องวิทยาฐานะได้นะครับเมื่อครบ1ปีนะครับกรรมการ3ท่านก็จะประเมิน PA ของเรานะครับแล้วก็ส่งผลการประเมินเข้าสุดบุบบ DPA นะครับขับระบุว่าให้คณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในแต่ละรอบการประเมินรอบการประเมินก็คือ1ปีงบมานั่นเอง ให้พออเป็นผู้รับผิดชอบระบบ DPA และนำข้อมูลผลการประเมินในแต่ละรอบการประเมินของครูแต่ละคนเข้าสู่ระบบเป็นประจำทุกรอบการประเมินนะครับในข้อมือเขียนว่าโดยเร็วนะครับก็แ,แสดงว่ากระตุ้นให้ท่านผู้บริการดําเนินการส่งผลการประเมินเข้าระบบนะครับอย่างรวดเร็วท่านพอ,อจะมอบหมายคนใดคนหนึ่งที่รับผิดชอบก็ได้นะครับแต่ผู้รับผิดชอบคือท่านพอครูต้องมีการประเมินการพัฒนางานตามข้อตองผ่านเกณฑ์ คำว่าผ่านเกณฑ์คือต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะครับถึงเราจะคงวิทยาฐานะนะครับท่านก็ต้องผ่านเกณฑ์การประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงนะครับโดยไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะครับทุกปีจนเกษียณน,นะครับการคงวิทยาฐานะนั้นนะครับจะเขียนไว้ในคู่มือคือหมวดหกนะครับหมวดหกหรือตามมาตราห้าสิบห้า นะครับคณะกรรมการคณะมนนะครับหนึ่งให้พอแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนาง,งานตามข้อตกลงประกอบด้วย1.1พ่อจนพอประธานกรรมการอยู่แล้วนะครับ1.2ผู้ที่ดํารงตําแหน่งหรือเคยดํารงตําแหน่งศึกษสารนิเทศไม่ตม่ำกว่าขสามขึ้นไปหรือผู้สอนในสถาบันอุดมศึกษาไม่ตม่ำกว่าพอสอขึ้นไปหรือครูจากสถานศึกษาอื่น ไม่ต่ำกว่าคอสา,สามขึ้นไปหรือผู้ทรงคณุณวุฒินอกสถานศึกษาจำนวนสองคนเป็นกรรมาก,การประเมินรวมพอ,อ,อก็เป็นสามคนนะครับทั้งนี้สามารถแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินได้มากกว่าหนึ่งคณะโดยพิจารณาจากค,ความเหมาะสมบริบทโรงเรียนวิชาจํานวนครูถ้าโรงเรียนขนาดใหญ่มากก็สามารถตั้งมากกว่าหนึ่งคณะก็คืออาจจะเป็นสองสามคณะก็ได้นะครับสามกรณีพอ,อ,อประเมินไม่ได้ให้ผู้บังคับบัญชา เหนือขึ้นไปหนึ่งระดับนะครับแต่งตั้งพออโรงเรียนใกล้เคียงเป็นประธาน,นประเมินแทนอันนี้ว่าในเรื่องของคณะกรรมการประเมิน PA ทุกปีเมประมานสรุปนะครับครูไม่ขอมีหรือเรื่องทียฐานะหรือไม่ทำผลงานได้หละครับก็ต้องทำข้อตรงนะครับ่างานอย่างเดียวเพื่อคงวุฒิอุทธรณและเลื่อนเงินเดือนด้วยนะครับอันนี้ก็คือสรุปนะครับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทุกคนนะครับจะต้องจัดทํา PA เสนอต่อผู้บังคับบัญชาทุกปีงบประมาณ PA ก็คือข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับนี่ผู้บังคับบัญชาก็คือพอเราเองนั่นเองนะครับหรือรักษาราชาการหรือรักษาการนะครับหลังจากนั้นนะครับผอ,อ,อก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินนะครับจำนวน2คนรวมพอ,อ,อก็เป็น3คนนะครับเพื่อประเมิน ผลการพัฒนางานตามข้อตกลงที่เราเขียนไว้และผลการประเมินต้องผ่านเกณฑ์โดยได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบแต่ละคนนะครับไม่ใช่ผลรวมเพราะฉะนั้นแล้วก็คือครูที่จะใกล้กเกษียณหรือไม่ทําผลงานต่อก็ต้องทำ PA เหมือนเดิมตามมาตราห้าสิบห้าหรือหมวดหกที่เขียนไว้ในคู่มือวอเก้านะครับรวมทั้งใช้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเรื่องเงินเดือน นะครับอันนี้คือข้อตกลงในการพัฒนางานเพื่อคงวิทยาฐานะหาคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ครับ